ฮัลโหลสวัสดีค่ะ ตอนนี้ทุกคนก็อยู่กับน้องแป้งเชียงตุงนะคะ ตอนนี้เราอยู่ที่แม่น้ำแม่น้ำ
มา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 
ปาง
ป๋าง
มาเร็วๆอันนั้นอันนั้น
เออบ้านอะไรนะ
มาดูหอยอันนั้นดิ
บ้านหนองซ้าง
อ๋อแล้วค่ะ
เออน้ำน้ำตก
วันหนอง น้ำตก
น้ำตกหนองซางนะคะ โอเค ตามมาได้นะคะ ทุกคน แต่ตอนนี้เราเจอของแปลกนะ
น้ำตกพันกุล
มานี่มาดูหอยอันนั้นนี่
น้ำตกพันกุลนะครับ
ให้ดูหอยอันนั้นกันด้วย
มาดูหอยอันนั้นนี่
อะไรเนี่ย
สวยมากเลยดูดิ
อุ้ยเฮ้ยเหมือนเราอยู่ทะเลเลยอะ
โอ้โห สวยจริง
ไม่มีแบบนี้เลยนะถ้าไม่ถ้าไม่มาถึงที่นี่อ่ะ
โอ้ อันนี้ทำยังไงอะ
นี่โอ้ได้กลางเนี่ยมันเป็นเนี่ยมากิน
เออเห็นไหม
เราไปเก็บกันได้ไหม
ก็มาอยู่กูฮัดก็
ต้องไหน
เธอ
เอาเหรอ
โอ้โห
กล้าเข้าไปไหมล่ะ
เก็บน่ะ
เฮ้ยเฮ้ย
ยังไม่ทันอะไรเลย
อ่า
นี่นี่เป็นเป็นทำอะไรยังไงเนี่ยน้องมาดูนี่ดิ
ถ้าถ้าอยู่ที่ทะเลก็คือมันมันก็คล้ายๆกับที่หอยอะไรนะ
เอาทิ้งกันรู้ว่าน่ะหอยตุ๊กหอยซาหอยซาหอยตุ๊กอ่ะเขาทิ้งกันรู้ว่า
ไอหอยสังอ่ะ
หอยนางรม
หอยนางรมอะไรเธอ
เออหอยซาหอย รู้จักแต่หอยนางรม
หอยหอยคล้ายๆกับหอยสัง
หอยสัง
เปล่าเขาเรียกว่าหอยอะไรเนี่ยเออที่มันขาวๆน่ะแต่นะ
แม่สังทอง
แบกคอแบบนี้แล้วหลังนะ
ดูดิดูดิ มันคล้ายๆกับหอยขมนั่น
เหรอ
นั่นเอาไป
แต่มันจะมีจุดๆจุดๆเป็น
ไม่ตอนนี้เราก็กำลังจะปิกนิกที่เนี่ยน้องกำลังจะก่อไฟตรงนี้เลยนะ
ตัวน้ำน่ะดูดิ อุ้ย หอยนี่สวยมากเลย
แบกเข้าหายกันแล้ว
แปลกหายแปลกหายไปในน้ำแล้วทำไงเนี่ย
อันนี้เอามายังไงอ่ะ
หนูแปลกหนูตกดีนะนะหนูเล็กๆนะนะ
ในกลางนี่แหละในกลางนี่แหละ
ในกลางเนี่ยเล่าแหละ
นี่นี่นี่
แล้วใครไปเอานี่
ที่นาจะพาเราไปเนี่ย ให้ให้ดูหอยชัดๆไกล
อันนั้นเป็นรูอะไรอ่ะ
ดูหอยนี่แหละ
รูหอยเหรอ
ดูหอยนี่แหละ
เออดูหอยอ่าสวยมากค่ะ ดูดิ
โอ้
อ๋อจะผีมารู้แน่
ขนาดนี้เลยเหรอ
อืม
โอ้โห
มันคล้ายๆที่หอยขมที่เขาหอยจุ๊บน่ะนะจุ๊บจุ๊บจุ๊บน่ะ
จูบจูบไอ้
อืมนั่นนั่นนั่น
โดนจูบก็วันนี้แหละ
เอออุ้ย
อุ้ย จูบหอย
เนี่ยเนี่ยเออมันมันไม่เหมือนกันเนาะ
อี มันเหมือนกันเหรอ
เออแต่ละลูกไม่เหมือนเลย
อันนี้ไผ่ไผ่กับเก็บมานี่เขาขายแน่เลย
เขาต้องขายเนี่ย
ขายยังไงนะ พี่น้องใต้เขาเขาค้ามาแอวอะไรค่ะมีปลาหอยจีซออุ้ย
อืม
ล่ะ
หอยเจียนหอยจี
จีหอยหอยจี
จีหอยเออเพราะไอจีหอยอันเพลงจีหอยเนี่ยเดี๋ยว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 ไปดูไปดูน้ำมันไปดู
นี่ได้อลันอลันสนามช่วยจ้าอันในกลางนี่ตัวเขาจุ่มมาฮิตฮิตจ้องไว้น่ะตัวเขาจุ่ม
อ๋อเมื่อเจ้าเขาหันมีสาราไว้ที่นั้นอันนึงเนี่ยเปียงใต้สวยไหม
อ่า สวย
สวยสดชื่นเลยเนาะ
สวยจริงประหลัดปอกไม่ปอกก็สวยจัดจัด
อันแน่
โอ้ยโอ้ยโอ้ย
เย้ตอนนี้เราก็คือแบบได้ที่แล้ว อันนั้น อ๋อเอาหอยเสร็จหรือยัง ก็คือกิจกรรมของเราในวันนี้นะคะก็ถ้าแบบ
อ้าวพวกมาเด็ดเลยก็อยู่ขึ้นกลางมานี่ล่ะ
คนที่แบบจะนั่งเรือก็คือแบบสามารถไปได้คนที่กล้านะ
เยี่ยมก็ เยอะกลางเนี่ยฮะจะมายืดเนื้อ
น้องเอาไหวไหม
ไหว
นั่งเรือนะ
ใช่
ต้องไปทีละสองคนอ่ะ
จะได้ตั้งเดียว
สองคนเองเหรอ
ใช่นั่งทีละสองคนเขาเขาคือพายพายพายไปไง
เราต้องข้ามไปฝั่งนู้นอ๋อเมื่อวานคุย
นั่นไงเห็นไหมเห็นไหม
เห็น
เมื่อวานพวกเธอไปกันมาแล้วใช่ไหมในฝันอะ
เมื่อวานเราคุยกันว่าจะไปรับดูโนน
เอาลูนวล
เออนั่งดูน
มาหรือยังเดี๋ยวนางจะเอาน้ำแข็งมา
อยู่ฝั่งนู้น
คนละฝั่งนี่เหรอ
ใช่
เออที่เราเจอท่าขี้เหล็กนะเนาะยังยังไม่เคยออกกล้องเราแน่ทุกคนจะได้เจอสาวสวยในกล้องของเราอีกแล้วเออลูนวลจะอยู่ฝั่งนู่นแล้วพ้องน้องอยู่ฝั่งนี่คนละฝั่งนี่นะ
ใช่ ใช่ ใช่
อ๋อ ก็ว่าทำไมเมื่อคืนไม่มาหาเราต้องข้ามแม่น้ำนี่นะ
<laughs> ต้องข้ามแม่น้ำนี่แหละ
เออโอ
ต้องข้ามแม่น้ำ
้ คุณพ่อเดินมาเหรอไม่ใช่
เนี่ย
ใช่เมื่อวานได้ยิน
น้ำเนี่ยเหรอที่เมื่อคืนเนี่ย
เออ
มันคิดถึงเฮิรนเกิน
กูมันลูกอ่ะเขามันบินที่ไหนกูตีกูตีแหละมันเป็นตัดเป็นตัดลูกกันที่ไหน
อ๋อเขาบอกว่าน้ำเนี่ยเกาะเนี่ยมันจะมีอยู่หนึ่งพันเกาะเหรอ
ใช่ เห็นกุนนั่นน่ะกุนหิ้งก็เห็นกุน
พันโก
เฮงนึงนั่นน่ะเนาะคุณเฮงนั่นน่ะหนึ่งเฮงไง
ใช่แบบนี้แบบนี้ ม
ลูกใจอ่อนคุณเฮง
ี หนึ่งเหงชั้น
กุนเฮงเฮงก็คือหนึ่งพัน
ใช่
เออนั่นแหละที่มาจากเพลงเนี่ยแหละนะคะเพลงที่แบบว่าคนไทยใหญ่เขาแต่งออกมาก็คือความหมายก็คือแบบมาจากแบบธรรมชาติคนที่แต่งเองค่ะตอนนี้ก็รอกิจกรรมที่แบบเออก่อไฟแล้วก็คือมาแล้วนะคะ
ลองลองดู
ลึกที่จังว่าลึกที่
คือสวยมากๆโอเคเราขอพักผ่อนกันก่อนนะ เย่มาแล้ว แล้วแม่ค้าขายส้มตำเน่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 เอาละละละสามตำส้มตำน่ากินน่ากินเสิร์ฟแล้วทำไมวันนี้อ่ามีอะไรนะ อะไรแม่ค้าสวยจังเลย อันนี้เมนูทำตำเองเหรอเนี่ยอ้าวตั้นหันล่ะอะไรเดี๋ยวเอาไปก็ได้ มีอย่างแทง มีอย่างแทงอุ้ยหอมมาแขวนมากๆเลย โอ้โห อดีตหมูกระทะเนี้ยเนี่ย
อ๋อ
โอ้โห
ก็ย่างกิน
วันนี้มีพิเศษปกติมีหมูกระทะเหรออะไรนี่
มีค่ะ
มีมีอโล
เอาเกลือน้ำปลามาดิแล้วก็
อโลวันนี้ได้กินของฝีมือสี่สาวพี่น้อง
อันอันเป็น หมักว่าวใช่วะ เอาเนาะเอากับมัน หอยอ่ะ ไป
หอยฮะมีไหนต้มแล้วอ่ะ
ไปต้ม
อ่ะใจเป็นเป็นเฮ็ดซื้อแล้ว
อ๋อ อันนี้
อันนี้เป็นอะไร
หมักว่าวไม่เป็นไรนะอ๋อนั่นนั่น
นี่ทูน่าแผ่น อ๋อว้าวอันนี้เป็นยำอะไรอ่ะ
ผลแล้ว อืมเจเฮ็ดหอยเอาไป
จะใส่เอาติเฮ็ดหอย
แกงหอย
ยางหอยโอโล ติเฮ็ดหอยว่า
ไม่ตอนเอาพ่อ
ที่ไต้มันก็สุเขาใส่ไว้ ฐานน่ะนะ
อ๋อเตเตย่าง
ที่ไต้มันนะ
เตย่าง
อืม
ทำไม
ก็มาดีดีเอาเมื่อก่อน <laughs> ดูดูพี่นางตำตอกตอกตอกวันนี้แม่ครัวใหญ่ ปอกมาเนี่ยแหละมาจอยพวกน้องขายอันนี้ เนาะนางเก่งด้วย <laughs> ปอกมาเลยจอยนั่งพวกน้องขายของปีใหม่ อ๋อโลเดี๋ยวเอาแตงกับปันเขากัน เย่น่ากินมากนะคะทุกคนเมื่อกี้ไม่ทันเห็นโมแต่แบบว่าเออชมเพลินๆ มาเขามานั่งพูดอะไรเฮอกันมาเฮอกันมากันมาเย่ นี่ไงโอ้จะได้กินคนเดียว มาแล้ว อาหารตามสั่งนะคะก็คือแบบเมื่อกี้คือแบบโมแต่ชมวิวที่นู่นนะคะ อ่ะก็เลยแบบไม่ได้มาช่วยคือในครัวก็คือแบบเยอะมากๆแล้วอย่างเงี้ย เย่
บอกว่าบอกว่า
แตง
อยากจะแทงก็แทงนะผมด้วยนะ
ก็ในวันที่กัดต้วยกันวะ
ตัวอย่างตัวอย่าง
กัดต้วยเขาตำปะตั้นตำย่อ เอาเลย
เออลุงเดี๋ยวนั่น
เรียกว่า
เออ
ตำถั่วเน่า
อันนี้กินตัวน้องน้องแป้ง
นี่อะไรเนี่ย
จะมาไหม
โฆษณาเลย ไม่รู้ ไม่มี
มามาเจว่า
เราสาวก็คือบริการตลอดเนี่ย อันนี้สำคัญนะ นู่นอันนี้มีเขากับเมีย เนาะอันนี้มาแข็งเลยเนาะแผล
แหละ
กินอะไร
อุ้ยหอมมากหอมมากค่ะ
หอมเนาะ
กินอ่ะ
อะไรนะ
พ่อเจ้า
กิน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 
มันหวานหนาวอ่ะ
ไม่ต้องเกรงใจ
ต้องเกรงใจว่ะ
เข้ามาเข้ามาเดี๋ยวมาเอาโต๊ะมาสัตว์กันเนาะ
เอาโต๊ะมาเซตกันเลย
เออเช้า
คนนำเรื่องกินกันเลย
โอ้โห
เหียง
กินก่อนเลย
มันมันเฮียงฮะ
อืมพึ่งต่อยพึ่งต่อย
โดนอะไรต่อย
พึ่งต่อย
ก็ถามมาต่อยนานยัง
พึ่งต่อย
ต่อต่อย
ลงอะไรต่อย
พึ่งต่อย
ต่อต่อย
ต่อต่อยก่อน
ต่อต่อย ถามว่าต่อยนานยังก็เพิ่งต่อย
อ่ะ
แล้วตกลงอะไรต่อย
ต่อต่อย
ก็ต่อต่อยไงแล้วต่อยนานยัง
พึ่งต่อย
ตกลงเพิ่งต่อยหรือว่าต่อต่อย
ต่อต่อย
ต่อ
ต่อยต่อแล้วเพิ่งมาต่อยมาอุ้ยนี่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 
มากทำอะไรยังไงมาเนี่ย อืม มันลองหอยอย่างนี้หอยแกง
แกงหอย
แกงหอยหอยแกงหอยแกงไม่ใช่แกงหอย เออ นี่นี่นี่อันนั้นอันนี้ไปถ่าย
เออ
อันนี้อันนี้ไปถ่ายตรงอันนั้นแหละเนี่ยน้ำเนี่ยสวยๆเลยเนี่ยแกงหอยนะเจ้าอุ้ย สมัยกันเนี่ยเนาะ กินจืดแน่
ก็ไม่ก็ไม่ก็ลองถ่ายครับ
จุบกินแน่แน่
จิ๋ว
หมอ เนี่ยเนี่ยเนี่ยให้นังจุบเลยเนี่ย
จุบเลยจุบ
เอาจุบเลย
ห้ากอจุ่มห้ากอจุ่มเนี่ย
เออหักก็จุบหักก็จุบก็เลยจุบมันนอนแน่นอนเออเอานั่งเอานั่งนั่งเอา อุ้ยจุบเลย มานะ กินเป็นไหม
ไม่เป็น
ที่นี่เขากินหอยไม่เป็นสักคนเลย
ลองลอง
ลอง
อะไรหวานเลยนะหวาน
เงียบหวาน
โอ้
หอยดีเท่าตุ้ยมาไกลค่ะ
มา
อุ้ยโอ้โห เออ
ไหนเดินเงียบซะไหน
หน้าตาหอย
หน้าตาหอยไม่ใช่หน้าตาหอยอยู่นี่
หน้าตาหอยหน้าตาหอยเอาลงหน่อยเออหอยหอยที่เขาจับมาไกลน่ะหอยเนี่ยก็หางนี้
อร่อย
หอยหางนี้
มองหน้าทำไม
น่ากินเต้
ไปสีเขียวไปสีเขียว
อร่อยแค่ตกไม่กินอ่ะหวานจ้า
เอาถ่ายอยู่เหรอ จะไม่เห็นแล้วไปไหนไปไหนไปไหนพี่นานบอกว่าจะเอาปลาไม่ใช่เหรอ ไหน โอ้
มาเจ้าแก้เนาะ
อ๋อแต่มามาตั้งแต่
อ๋อ
ไอ้เปล่าวะ เฮ้ย เราจะซื้อใช่ไหม คนขายวะ
ขายอ่ะ
คนขายซื้อ
ครับดิคุณคุณอ่ะเขาคำ
คุณเราอ่ะเราเราแม่ค้ากัน
โอ้โน
โอ้ ใหญ่มากเลย น้องใหญ่ๆมาก เนี่ย คนขายชื่อไหนป๋า
ได้สองหมื่นอ๋อ
ช่วยหนึ่งสองหมื่นตัวนึงก็มีอยู่
มีค่ะเด็กมีค่ะกันนะ
อ๋อตัวนี้มีหนอ
มีค่ะ
อ๋อตัวนี้มันซ้ำกันหรือ
อันนี้เดี๋ยวมีหมอ เจ็ดขันได้ไหนอ่ะ
เจ็ดขันเนาะ สองตัวเอาไหม เดี๋ยวเดี๋ยวพี่ซื้อไป ไปกินปลากันปลาน้ำปัง
ปลาน้ำปังปลามุ้ง
ปลางู
ปลามุ้ง
อ๋อถามว่าปลางู ปลามู
ก็ปลางูเนี่ยมันกินแล้วเนี่ย
ปลางูก็ตกใจหมดเลยเนาะไล่น้ำกันเลยนี่อ๋อเดี๋ยวเดี๋ยวเอาไป
เฮ้ยพี่ดิ ซื้อน้ำลูกเป็นปลาละ
ฮะ
น้ำมา
สเลนน้ำอ๋อเป็นมาแจกโฆษณาสั่งแน่
เออเมียมาเปีย
อ๋อเป็นมาแจกอันนี้เนี่ยเป็นแจกปลาซุมฮอพองอะไร ซุมฮอละมันนึงเนี่ย
แจกกุ้งซุ่มอ่ะ
แจกกุซุมาเออ
ก็ปิกสู้อ่ะนะ ก็ผ่านว่ะ
ต้องได้เยอะมากเลย
อืม เยอะจริง
เย้เดี๋ยวไปซื้อกันไป
มาขึ้นใหญ่ไปใจ
มาขึ้นใหญ่ไปใจอ่ะ อะโลหาหลายชั่วโมงอ่ะนี่ ถึงแล้วเนาะ อ๋อตั้งแต่สามชั่วโมง เดี๋ยวไป ไหน ไอ้ไหนมันแจกอย่างนี่ขอหน่อยดิมันแจกปัญหาของอ่ะ
ใช่ฮะมันเป็นมันเรียกว่าเป็นว่า
มันแจกหลาย
เขาเป็นแห้งอันเป็นปียาเนี่ยเมียมาได้ขนาดเนาะ ไอ้มันเรียกว่าเขาขึ้นมาแจก
โฆษณาโฆษณา
เรียกว่าเขาเป็นแห้งเขาเขาก็ว่าขึ้นมาเป็นแห้ง
ไปไปตอนนี้เราเอาไปเอาปลาก่อน ให้น้องฟังลองที่ร้านก็มีอย่างไหนนี่หรอ
ไปเอาปลาอย่างแน่
ปลาน้ำปลาเนี่ยเนี่ย
ก็เข้าสู่ย่านเลยเนาะ
ฮะ เอามาตุ้ยแอนมาตุ้ย
เดี๋ยวเอาจ้อยฮะ
สองตัวแล้วมีกับหมูเนี่ยใหญ่ๆแล้วนะ โอ้โห เราได้แล้วนะเราได้ปลาแล้วนะ
เยี่ยมหนาปลาปลาเนี่ย
ฮะกลางกลางนี่หนำวะ
กลางใหญ่รู้
เอากลางมันใหญ่เนาะ หมูก็กินปลาก็เอา
ปีมาเต้นปลาลงพี่แก
อาจารย์ดู
โอ้ย
โอ้โลกคือนั่นจ้อยห้าคันอำเจียว เอองาแสตาจ้อยงี้ล่ะแน่นอน
จ้อยจ้อยสามคันแล้วนะ
จ้อย
สามคันอ๋อ
เอาตั้งสองตัวจริงๆนะ
เดี๋ยวแล้วสองตัวห้า
เอาเอาสองตัวเอาจริงๆจริงๆวะ ปลา
กินเสียงนะนั่นนั่งงานหนึ่งปอกนะ
แน่
ปลาของเพื่อนปลามุ้งเหรอ
ปลามุ้ง เอาไหม
อ๋อสองตัวนะพี่เนาะ
ซ้ำกระหือนั่น
ก็ทำคันก็หกเหงสองหมื่นหกเป็นสองหมื่นห้าได้เท่าไหร่
เออสองพันห้า
นอนพี่เนาะ
เอานอนไปนั่งมากินนะ
ปลาน้ำปังนะ
ปลาน้ำปังจะเจ๊แล้วค่ะลูกเนี่ยหันเอาออกมาก็เดี๋ยวลูก
ไปเราจะไปดู ขี้ปลากัน เฮ้ยมาอีกแล้วนักท่องเที่ยวเมื่อกี้คนเอาปลาเป็น เอฟ ซี ด้วยนะ
เหรอ
นี่ใช่
นี่หลุนนไม่เลย
น้องหนูน้อยก็ว่าใครมาเป็น เอฟ ซี เลยมาลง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  โอ้บ่าวว่าตั้งคันนี่สาวอยู่คนเดียวสาวโจ้ ดูน้อยทำไมพาหนุ่มๆมาเยอะจังเลยอ่ะ เอาไปช่วยเอาลงก่อนช่วยเอาลงเอาอะไรกัน เอาลงเอาลงแข็ง นี่
ลายกันที่เกิดนั่น
คุณอ๋อโลเอาลูกเอาอะไรมาหลายๆเนี่ย เย้ได้กินน้ำแข็งแล้ว นี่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 น้องพ่อน้องกับนางนี่เอาสวยมาแล้วแนะนำชื่อก่อนชื่ออะไรนะ
เอาผักกับ
น้องนนท์ค่ะน้องนนท์ค่ะ ผักไม่เอาไว้ผักไปล้างน้ำนั่นแหละ อ๋อนี่ผมจะนี่เอามาทำไมนี่ รู้เขาในป่านี่เขาในป่าไปแล้วหามันเหรอนี่ไม่อวดสาวนิดหนึ่งก่อนว่าเราไปหาปลามาแล้วอย่างเงี้ย ปลาปลาเนี่ยปลาไม่ได้ปลานะ เฮ้เราได้กินปลาแล้วเขาจับแบบสวยๆนิดหนึ่งได้ไหม
เลิกแล้วก็ ซื้อเลยนะ อุ้ยอันนี้เลิกเห็นเขาชื่อว่าแค่ไหน
นั่งฉันจะถ่ายรูปเนี่ย
ไก่เหยียบวะ
มันแค้วเกน้อง
ใช่ไหม
ถ่ายรูปเชะอาสาวตัวนี้หนึ่งหนึ่งตัวไหน
ตัวไหนตัวนี้
หนึ่งสองสาม สี่ห้าหก แล้วคนที่นั่งก็คือแบบเราไม่เอาเนี่ย น้อยใจแล้วนะ
เอากาเนี่ยมั้ง
เอากาเอากาละเออ เอาหวานน้ำตักให้เนาะ ดูปลาดิปลาแม่น้ำป๋างเนี่ยไม่เห็นง่ายๆนะเนี่ยเราซื้อมาประมาณสามร้อยบาทนะ สองตัวเนี่ยสามร้อยได้อยู่เพราะว่ามันเป็นปลาธรรมชาตินะคะทุกคน เนี่ยสวยมากเลย
ถือว่าคุ้มแล้วเนี่ย
สามร้อยเองเนาะ
อืม
ถ้าตีไปเป็นเงินไทยนะ เออวันนี้ก็คือแบบเราเมื่อกี้คือนั่งกินอาหารกันไปเล็กน้อยแล้วเดี๋ยวเห็นพี่เขาว่าจะทำหมูกระทะอีกนะคะแล้วน้องแป้งก็ เห็นเตาถ่านมีอยู่ตรงนั้นเห็นเขาได้ปลามาอุดหนุนเป็นกำลังใจให้กับคนในชุมชนนะคะ เออ เราได้ตัวใหญ่สุดแล้ว เขาจะเอาป้ายโฆษณามาติดให้เราเราไปรอที่ลมกันเถอะ รีบๆทำเถอะเดี๋ยวจะเป็นลมแดดเนี่ยไป
ร้อนเนาะ
โอ้
สาวเสือก
สาวสาวอันนี้คืออะไรอุ้ยน้ำจิ้มไม่อยากได้น้ำจิ้มเลยอ่ะ
ได้อะไร
อยากได้สาว
อยากให้คนเสือบใช่ไหม
ใช่
อ่ะ
เอาเอาอันนี้ก่อนอันนี้ก่อนอันนี้ก่อน
มาจิ้มอะไร
แล้วจะกินอะไรเนี่ย จิ้มอะไรเนี่ย ไม่ไม่เดี๋ยวเดี๋ยวถือถือแป๊บนึง เขาจะกินหมูกระทะ
กินทางนู้นมั้ง
ร้อนขนาดนี้นี่นะ
ไม่กิน
กินหมูกระทะกลางแม่น้ำป๋าง
เอ้ยตั้งตั้งตรงนี้ อ่าลงมาตรงไหน
น้ำปัง
ตรงนี้สวยมากโอ้นี่ดีนะบรรยากาศดีนะ
ดี
<laughs> คือไว้อย่างนั้นเลยใช่ไหม
อยากไปเล่นน้ำเนาะ
เออเล่นได้อยู่ จริงๆซุ้มมันเนี่ยเห็นเดินเห็นดาวหมดเลยนะยังแบบเย็นอยู่เนาะ ดูดิ ต้องได้อะไรมาอีกแล้วมาอีกแล้ว
ไม่ได้อะไรมา เอาน้ำพริกกันแน่
ฉันจะกินแกงหอย
ด้านของมัน
มาเลย ย่างตรงนี้ไหม อ๋อมีน้ำซุปมันเตอ มา ใครจะกินหมูกระทะต้องลงมาที่นี่นะทุกคน น้องกินหมูกระทะไหมโอ้ระวังนะ เฮ้ยมันจะได้ไหมเนี่ย วันนี้คือเราฮะ ไม่เรากินหมูกระทะเอ่อตรงแม่น้ำ
ปาง
แม่น้ำป๋างนี่นะไม่ง่ายนะจะมาถึงนี้ เหรอได้อยู่นี่ขาตั้งกล้องมี เดี๋ยวรอน้ำก่อน นี่จิ้นหมูหมูนี่คือจะเป็นหมูบ้านนะคะทุกคน โอ้โห
นี่น้ำจิ้ม
น้ำจิ้ม
ซีฟู้ด
ซีฟู้ดเหรอมีน้ำตาลไหมเนี่ย
ใช่ ไม่มีมั้ง
ป้า โอ้น้ำจิ้มอร่อยมาก ยังไม่ได้กิน โอ้
รอน้ำแป๊บ
เอาน้ำอะไรใส่ก่อนไหมเนี่ย
กำเอาไปนำกำ <laughs> หรือว่าจะเอาน้ำปลานี่ใส่
น้ำปังนี่ใส่เลยเนี่ยน้ำมีทั้งเยอะเลยไม่ต้องกลัวว่าไม่มีน้ำเนี่ย
<laughs> ใช่ เป็นน้ำจืดนะไม่ใช่น้ำเค็มด้วยนะ
เออ เออ อะไรใช่ใช่ใช่
<laughs>
ถ้าไม่น้ำทะเลนี่คือแบบไม่ต้องเติมเกลือแล้ว มาแล้ว
เอาแล้ว
เดี๋ยวฉันเอากล้อง
那时候我们那个么的，两门西看我。
นี่เมคาเรา มาจัดการให้เลย
โอ้หอมไรจอนนะ
เออถอกจากนั้นแล้ว
เย่มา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 ขายหมูกระทะจ้า
เดี๋ยวหวานหมดอ่ะ
ไม่คือแบบมันผักผักมันอ่ะเนี่ยเอียงเอียงเอียงมาค่ะพี่น้องเขาค่ะ <laughs> กินหมูกระทะค่ะ ต้องต้องอยู่ฝั่งนี้ไหมอันนี้ก็นอกอันนี้ก็นอกแน่
ฝั่งนี้ก็สวยอยู่
ขายหมูกระทะจ้า ร้านนี้มีแต่สาวสวยๆ
ใส่ไป
อันนี้ วันนี้แม่ค้ายิ้มแบบว่าผิดปกติ แล้วก็พิเศษนิดนึงลูกค้าก็ วี ไอ พี ด้วยนะ
เราเหมาทั้งร้านเลยนะ
ใช่ มันเนเนี่ยสองชิ้นย่างทีเดียวเลย มามามา
ไปเหลือด้วย
ตื่นเต้นตื่นเต้น
ยังไม่
ใช่ มองเขาเอียงๆอยู่เนาะ
เขา แบบเป็นก็ไปแห้ง
ไปแห้งไม่ได้นะต้องแบบว่าเอออย่าแบบ
เอ้ยเอ้ย เบาๆนะ
เออเบาเบาเบาได้เบา อันร้านนี้ เอ่อทาป้อพาไผ่มาเนี่ยเนี่ยเคยกินหมูกระทะเนี่ยต้องสั่งพิเศษนะโทรมาหาน้องท้องน้องตั้งก่อนฮัลโหลศูนย์เก้า
ศูนย์เก้าแปด
ศูนย์เก้าแปด
เก้าหนึ่งหนึ่ง
ฮะ
เก้าหนึ่งหนึ่ง
ศูนย์เก้าแปดเอ้ย
เก้าหนึ่งหนึ่ง
เก้าหนึ่งหนึ่ง
สามสอง
สามสอง
หกสามแปด
หกสามแปดอ่ะโทรมาค่ะนะพี่น้องเขาเขาอันตีอยู่ตีจำตีไกลตีในนะคะเนาะ
อันนี้มันเจบีกวม อ่ะมันมีเงินเหรอเนี่ย
อย่าลืมมากินหมูกระทะตีแม่น้ำป๋างนะคะเอ้าตาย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 น้ำตก
อ้าว เจบีกวม
เอ้ สวยมาก สาว
สลายเขา
สาว
อะไรเอา เขากาดอันนั้นมาแกง
ห้องพี่นั่งค่ะ ดูทำไมอยู่ตรงนู้นกันมาดินี่
เขายังกินน้ำปึงอ่ะ เขายังกินตั้งหลัง
เขาจะยังกินน้ำปึ้ง อ๋อยังกินน้ำหม้อหนึ่ง แน่ได้เบอร์แล้วอย่าลืมโทรมาจองนะ เราต้อง เออ ใส่ใส่กรอบก่อนนะ สวยเลย
เดี๋ยวก็มาเลยภาษาเปียเนี่ยมาแล้วเรา
อุ๊ยไม่เป็นไรใครไม่เห็นเราใส่เหมือนเดิม <laughs> เห็นกันหมดเลยที่นี่ เดี๋ยวนะ ไหนไหนยามมา นั่งรอกันนี่นั่งรอ